มาครับทุกคนเกมนี้เพื่อหาสิบทองนะ <C ut ters> <c oughs> ก็เล่นมาซ้ามตาแล้ะย,ยังไม่ชนะสักทีหัวร้อนที่ป้ายเลยตานี้ยังต้องเป็นทตาสุดท้ายของกูแหละยน <c oughs> ไปดิ <c oughs> เอ้ยกระตุกอะไรวะแ <c oughs> ข่งไปดิเอ้ โอ้ลำหน้าอีเกเห็ดไห้ข้ากูจะได้บอลน,นี้ไม่ใช่เรื่องง่ายหรอนั้นมันลำหน้าลำเนื้ออะไรอีก โอ้โหชิบะออดีเพื่อนเคกไปดิไปวินี่ไปทไันไหมเออสวยมาจนได้วินี่ลูกพ่ออุ้ยหนีลูกพ่ออุ้ยหนีลูกพ่อโอ้โหว,วินี่กูเอาจนได้ขอแอกท้าีกใจอยละกัน

แทงไปดีเฮ้ย,เ,ยเห็นช่องโอ้โหยังไงไรสัตว์กูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วโอ้โหสัตว์เลยลงรูงง้ไม่เข้าได้ไงวะจูดมึงโอ้โหไอ้เจ้ยแม่งเดี๋ยวนี้ชาจะไม่ขมไปแนละ้วชาจะไม่ได้เรื่องนว่าจูดเนี่ยนี่บอดไปเยอะเลยนะ ไปลีวินิโซ่บี亚马บี亚马โอ้โหเพดด้วงมาบี亚马 โอ้ยไม่รู้นี่นั่นแหละเอาดิโอยู <c oughs> โอ่โข่อยมึงลับได้ยังไงวะ <c oughs> Khỏi gôn goal as long as the space left <laughs> is it's a short of situation and want to capitalize on now well, oh ship hai oh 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 สวยวิ้ยโห่สราลูุดมาได้นั่นแหละนั่นแหละโอหใจบอลอย่างงี้โอ้ยเฮ้ยจะบอกนะว่าโอ้โหไ้สัตว์เลยโดนว่ะแล้วลั่งกูแม่งโอ้โหลุ Ready. Excellent composure because the keeper put as much pressure on as he could by not committing sooner. And it didn't take him long. And had the and ago. He has That's just as the has had long. And that has added a whole new complexion to the game. เฮ้ยกูมาแล้วสัตว์กูมาแล้วโอ้โหจฉ่ทำอะไ,ร,นะไรเหมือนพี่คมกันเลยวะทีมกูวันนี้เชี่ยแม่งเจาจ่อต้องสำลูกโอ้โหสิบไพโอ้ยโ,โอ้ย ไปดีเห็นช่องนะทำไมมันนักเตะมันดูวิ่งชา้าๆยังไงก็ไม่รู้มันดูช้าแปลกๆเออดำทัดโอ้เนยมาทำเฮียอะไรวะเนยมา

โอ้โหใจบอลได้ยิ่งเออนั่นแหละโด,ดดีลูกพอสวยโดทีโกลูกพอนั่นแหละโชว์ความโง่ให้เขาเห็น,หน่อยเฮ้ยุูท้อว่ะ โอ้ไม่ดึกไม่จบนั่นแหละสวยเพื่อนมาจนหน้ากูเออเราอย่างนี้ แค่มันได้อย่างนี้มาแล้วนะลูกพอความว่างข้มาแล้วลว,ว,วะเราไม่ต้องรีบ่ะลองเดินท่วงเวลาก็พอรอแค่วเ,วเ,เวลาหมดอย่างเดียวตอนเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยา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 โอ้โหสักเกือบละเกือบเล่นกูละเป้าดิจานสู้ไอ้จานไปที่ไปที่ใต้มู้อโอ้โหนิดเดียวเท่านั้นอีแค่นิดเดียว อุติลห้าสิบทองแล้วโอเ้มเียวโยหมอุ้ลุดวะโอ้โ จะไปเล่นทางโอ้่เออยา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 โอ้โหเขีย่อนอันตรายจานเป้าดิจานสวยไหโอ้โหหาสิบทองกูในที่สุดกูก็ได้ห้าสิบทอง โอ้โหก็สวัสดีครับทุกคนมาเจอกันใหม่ครับ